สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขายที่ดินนะครับบาสพาลุยนะครับผมไม่ได้มารีวิวตั้งนานนะครับเพราะว่า ฝนตกนะครับนี่ ดูบรรยากาศนะ ฝนตกเป็นเดือนแล้วนะครับ ผมกะคร่าวๆก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูที่นะครับสี่ไร่ เจ็ดสิบเจ็ดตารางวาขายถูกๆนะครับสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับนี่ผมพามาดูทางเข้าไปที่นาก่อนนะครับนี่ ตรงนี้นะครับถนนเส้นนี้คือถนนเส้น บ้านโพน้อยนะครับตำบลแสนสุขนะครับอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแปลงนี้สี่ไร่เจ็ดสิบเจ็ดตารางวาเนี่ย เหมาะ ทำโคกหนองนานะครับแต่ว่าผมยังไม่เคยไปดูที่เลยนะฮะ ห่างจากถนนหลวงเนี่ยสองศูนย์สี่สามเนี่ย เห็นไหมเส้นพนมไพรอาจสามารถเนี่ย ก็ประมาณ สามกิโล ห่างจาก ตัวอำเภอพนมไพรก็ประมาณหกกิโลได้นะฮะอ่ะ นี่รีวิวที่รีวิวอ่ะแผนกล้องก่อน พูดผิดพูดถูกนะครับเป็นเดือนนะฮะผมไม่ได้มารีวิวเส้นตรงนี้คือโรงเรียนบ้านโพน้อยนะครับนี่ผมจะเลี้ยว ซ้ายเข้าไปเนี่ยตรงที่นานะครับ หนึ่งเดือนแล้วฮะฝนก็ตกนะฮะดูสภาพถนน หนทางนะครับไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูไป เดี๋ยวไปที่นากันต่อนะฮะเดี๋ยวผมตัดไปดูที่นาเลยนะครับโอเคไป สวัสดีครับเราก็มาถึงที่นาแล้วนะครับที่เราจะขายสี่ไร่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะครับแปลงนี้นี่นี่นี่ขวามือตรงนี้นะครับนี่นี่นี่มาดูมาดูมา นี่นะครับ แปลงนี้หน้ากว้างอ่ะผมดูคร่าวๆอ่ะก็ประมาณ น่าจะได้ประมาณยี่สิบ ห้าถึงยี่สิบแปดเมตรได้นะครับติดถนน สาธารณะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ แปลงนี้สี่ไร่เจ็ดสิบเจ็ดตารางวาจะขายอยู่ที่ สี่แสน ห้าหมื่น บาท ทางเข้าตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยผมอธิบายมาแล้วนะครับว่าห่างจากตัวอำเภอพนมไพรเท่าไหร่ ห่างจากถนนหลวงเท่าไหร่ นะครับแปลงนี้เข้าออกได้สองทางนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแพนกล้องดูก่อนนะฮะแปลงนี้ผมว่าเหมาะทำโคกหนองนานะครับห่างจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายที่ผมเข้ามาฝั่งนู้นอ่ะห้าร้อยเมตรแต่ทางนี้นี่ ก็ออกถนนหลวง สองศูนย์สี่สามก็ได้นะครับออกบ้านแคนนะครับตำบล น่าจะเป็นตำบลโพใหญ่นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะ พาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ แปลงนี้หน้ากว้างก็ประมาณยี่สิบแปดเมตรนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแผนกล้องแถวนี้มีคนอยู่หัวไร่ปลายนานะครับนี่ อ่ะแผนกล้องดูก่อน แถวนี้เขาก็จะทำนาแล้วก็ มีฟาร์มวัวแล้วก็ เขาทำเลี้ยง ผมขี่มาเขาเลี้ยงไก่ งวงนะครับ ไก่งวงแล้วก็ห่านนะครับแล้วก็เป็ด นะครับนี่แถวนี้นะฮะใกล้โรงเรียน ใกล้หมู่บ้านไม่เปี่ยวนะครับ แปลงนี้นี่หน้าเขาจะทำเป็นฟาร์มวัวนะครับนี่ นี่นี่เขามาปลูกหญ้านะครับแต่มันอยู่ใกล้แปลงของเราที่จะขายไปเดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้ไม่ใช่หนองน้ำนะฮะตรงนี้คือ เป็นที่นานะครับแต่ว่ามันต่ำกว่าถนน สาธารณะหน่อยนึง ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน แปลงนี้ ที่ดินนี่คือ เขาไม่ได้ขุดไปขายไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคือก็อยู่ที่ดินเต็มก็จะมีต้นไม้ใหญ่บ้าง มีต้นยูคานะครับ แล้วก็มีต้นไม้พวกต้นไม้นี่ก็ประมาณ สิบยี่สิบต้นนะครับ นี่นะฮะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับกับช่องเพจนะครับซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ ผมไม่ได้มารีวิวเป็นเดือนนะฮะเพราะว่าฝนมันตก นี่ จากตรงล้อมรั้วนะครับ <coughs> นี่ เราจะมาถึงตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่ ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ นี่ฮะ มา ลงมาตรงนี้ที่ นะฮะที่ก็ถือว่า เขาไม่ได้ทำนานะครับหรือใคร จะเช่าทำนาหรือจะมาซื้อ ผ่อน หรือจะซื้อสดนะฮะ ค่อยมาคุยกันนะครับ แปลงนี้สี่ไร่เจ็ดสิบเจ็ดตารางวาคือเหมาะทำโคกหนองนานะครับ อยู่ใกล้หมู่บ้านห่างจากห่างจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายก็ประมาณร้อยเมตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แปลงนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนี่ ผมก็เห็นรถวิ่งอยู่นะนี่นี่มัน นี่เสียงรถก็ เอาง่ายๆคือมันไม่ห่างจากถนนหลวง มากนักนะครับถนนหลวงพนมไพรอาจสามารถนะครับถ้าใคร จะซื้อเป็นหลักทรัพย์ เข้าค้ำสหกรณ์หรือจะ ซื้อหาที่ถูกๆทำโคกหนองนา นะครับก็แปลงนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะไม่เปี่ยวนะครับรถผ่านไปผ่านมาเยอะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาโดรนบิน นะครับคือรถก็มาเรื่อยๆเห็นไหมฮะรถเขาก็ทำนาทำอะไรกันอยู่อ่ะเดี๋ยวต้องแพนกล้องไปดู เห็นไหมฮะ ก็คือ ก็คือ มันไม่ได้น่ากลัวนะครับ ก็คือก็เหมาะ นะครับเหมาะทำโคกหนองนาแล้วก็ต่อไฟ ต่ออะไรมานี่ ทุกวันนี้คือ ที่บางที่เนี่ยเขาเขาไม่ใช้ ไฟที่ เสาไฟเขาทำโซลาร์เซลล์แล้วก็มาอยู่เลยก็ได้นะฮะ ไม่ต้องขอไฟขออะไรถ้าขอก็ขอมามีบ้านเลขที่ก็ขอได้นะฮะ โอเคเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับช่องทางก็คือ Facebook YouTube นะครับซื้อขายที่ดินบาสพาลุย นะครับฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหาที่สวยๆให้ดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ถ้าอากาศดีผมก็จะมารีวิวให้ ท่านผู้ชมกับ เอฟ ซี ดู เรื่อยๆนะครับ ถ้าบรรยากาศไม่ดีผมก็จะรีรัน ใหม่นะฮะโอเคครับสวัสดีครับฝากรับชมโดรนนะครับโอเคครับบ๊ายบาย